สองสองเอาเป้าบัง
ผมเข้าใจว่ารถผมมันแรงบัง
อ๋อโดนรถชนกูโดนรถกูชนกระเด็นเนี่ยพูดนะ
<laughs> รอดไหมล่ะ
ขี่หนีเป็นหมาเลยนะ
แต่ตอนนี้มึงเอากูป่ะ
มาดิ
แต่ว่า
มาดิมึงเดี่ยวกูไหมล่ะ
แต่ว่าบังมึงตามกูเหมือนหมาเลยนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะให้เพื่อนช่วยเหรอไอ้กระจอก
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
เลยเหรอ
จะล่วงแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรมึง โอ้ไอ้กระจอกเอ้ย กระจอกไอ้ควาย ลุมอะไรมึงอ่ะเออ
กูว่าให้1-1นะ
เออ ก่อน มาดิมาดิมาดิ
เหลี่ยมเยอะนะ โอ้ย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 เกินอย่างเงี้ยเกิน
ได้ใส่กูป่ะ หลิมอย่าลงนะ รู้ว่าเจ็บโอเค ทำไม่ได้
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งอยู่อะไรสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
กูหอสันยิ่งกว่าสเปอร์ไซกาใครหน้าไหนกูก็จะไม่ไหวหน้าฆ่ามึงแต่เป็นยิ่งกว่ายาฆ่ายาฝากรอยตีเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนกับโกคูเดสกูกระแทกจนกระโหลกพวกมึงยุกเงินและทองของที่เป็นแพงมึงยังหามาได้ไม่เท่ากู yeah ดาร์กสัตว์เลยนึกว่าดีซี yeah หลีกไปเวลามึง see me yeah ใครบอกว่ากูไม่มีดี yeah กู headshot แล้วบอกว่า GG yeah บนตีกูไนกี้เก็บหน้ามึงเละเหมือนกันตอนกูย่ำกี้บอกว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักกูดีช่วยเลิกเอากันสักที
อยากใส่แอร์ฟอร์สเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งอยู่อะไรสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่ง
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกร่างหนึ่ง
อยากจะเตะหน้าแบบว่าจังๆนะเขาแบบเสียงดังๆฟังแล้วแบบแน่นๆแหมถ้ามึงล้มแล้วหน้ามึงแนบกับพื้นนะแต่ว่าเคนส้นตีนให้แบบแม่นๆเห็นมึงโชว์เฟี้ยวอยากเดี่ยวอย่าแพร่มเห็นมึงโชว์พาวเรากับหมาแต่มึงแง้มรามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับหน้าตรงคนอย่างแม่งอยากใส่จอแดนไปย่ำหน้ามึงจังเจอกันต่อหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะตัวกูเล็กกว่าแต่รอหน้ามึงพังเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบดิเพราะกูคิดถึงมึงจังเห็นมึงอยากเกิดเดี๋ยวกูจะเป่าให้ดับขอแค่ทีเดียวสัญญาจะเอาให้หลับแบบว่าคาตีนกูไม่มีซีนให้สับมึงอยากหลับเพราะคู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัส
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกร่างหนึ่ง
อยากใส่ช้างยาวที่เขาไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งอยู่อะไรสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้เหี้ย
อย่าให้กูเดือดเวลาที่เลือดมันเข้ามาหน้าเพราะว่ากูสร้างโกสดาที่ยังไม่เชื่อมึงเราเข้ามาตอนนี้กูล่างซุปเปอร์ไซยาจะฝากส้นตีนไปไว้ที่หน้าสุดมึงไม่ได้แค่เศษสวะสุดท้ายต้องทิ้งมันลงขยะแล้วกูไม่สนมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงโดนกูฆ่าพวกมึงหัวเราะที่กูดูแปลกกูขำที่พวกมึงธรรมดาไม่ต้องฟังแม่เรานอนร้องไห้เดี๋ยวช่วยตีมาซ้ำน้ำตายสัตว์ อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกร่างหนึ่ง
อยากใส่ช้างยาวที่เขาไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งอยู่อะไรสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่ง
อยากใส่ไนกี้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงมันใส่สัตว์มาทำเป็นดึงหน้าตึงใส่กูเปรี้ยวแต่มันทำให้มึงหน้ามึงยั่วเลยสัตว์ทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้เหี้ย